สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง โดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ตอน โนบิตะท่องอาณาจักรโฮ่งเหมียว โลโก้ก็จะเป็นมุมซ้ายก็คือ Rose Animation แบบที่ 2 พอใช้ตั้งแต่ ต้นปี 2007 จนถึง 2551 เฮ้ย ต้นปี 2550 ถึง 2551 โลโก้ WPM Film International Animation International AI ฮ่องกง โอ้ย สติกเกอร์ 3 มิติ มีสติกเกอร์ 3 มิติของแท้ โลโก้ VCD วิดีโอ ภาคไทย สติกเกอร์ก็จะ สติกเกอร์ เอ้ย สติกเกอร์ก็กระดาษ แล้วก็มีโลโก้ Animation International อีกครั้ง ในสติกเกอร์กระดาษ ราคาตรงปก 130 บาท ส่วนในสันปก รหัสแผ่นยังอยู่ 142340 โน และมีข้อความโนบิตะโดราเอมอนท่องอาณาจักรโฮ่งเหมียว มีโลโก้ VCD วิดีโอ WPM Film และ Rose Animation ปี 2007 สันปกตรงกันนะครับ มีเรื่องย่อก่อนรับชมจริงๆ ครับ
หน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษนะคะ ที่ใช้โดรนของกองทัพบกค่ะ ปฏิบัติการบริเวณคลังเก็บอาวุธ
เจ้าของลิขสิทธิ์ AI ฮ่องกง ผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ ผู้ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์ WPM ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดย บริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด เลขที่ 1 อาคารมนพิชิต ถนนรัชดาภิเษก แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพ 10120 โทรศัพท์ แฟกซ์ และเว็บไซต์ www.rose.co.th โลประเภทวิดีโอซีดี ปริมาณ 2 แผ่น วิธีการใช้ใช้กับเครื่องเล่น VCD ข้อแนะนำในการใช้ใช้ชมเพื่อความบันเทิง คำเตือน อย่าเก็บไว้ใกล้ความร้อน วันเดือนปีที่ผลิต 1 สิงหาคม 2550 ซึ่งเป็นรีปรินท์ใหม่ เมื่อช่วง หลังวันวางจำหน่ายอีกครั้งที่2ก็คือวันที่ 30 สิงหา วันที่ 30 สิงหาคม 2550 เมื่อช่วงหลังวันสตรีไทย
ปฏิบัติการต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม โดยที่เมื่อวาน
วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ว
คือก็ไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมดหรอกก็เป็นยุทธวิธีเราเข้าใจ
ันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันศาสตร์จีน
แต่ได้ทราบว่าเป็นการโจมตีฐานที่ตั้งของทหาร ได้5 โมง
เปิดตัวรายการเป็นปลื้ม พิธีกรรายการโดย หม่อมราชวงศ์
บ่ายเนี่ยเมื่อวานนี้4 ลำ ออกปฏิบัติการใช่ไหมน้องไบร์ท
ช่วง5 โมงเย็นค่ะ
พิธีกรรายการโดยหม่อมปลื้ม
คือรอบเช้าเนี่ยประมาณ 11 โมงนะคะ 6 ลำ แล้วก็รอบบ่ายเนี่ยประมาณ
มีบาร์โค้ด
5 โมงเย็น
แล้วก็ม
4 ลำค่ะ
ี
จุดสำคัญทางทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธมก็ไม่พลาดเป้านะคะ
ชื่อบาร์โค้ด JAP VCD โนบิตะโดราเอมอนท่องอาณาจักรฮ่งเหมียว ใบอนุญาต ก็คือ โดราเอมอนโนบิตะท่องอาณาจักรฮ่งเหมียว
ที่บอกไป
บริษัทโรสวิดีโอจำกัดกท 0527
นี้ ระบุว่าทหารกัมพูชา
เฮ้ยกท 05247/49 รับรองสำเนาถูกต้อง
เสียชีวิตไปหลายนายจากปฏิบัติการตอบโต้ของ F-16 ของกองทัพทหารไทย
อนุ ญาตกรุงเทพหมึกน้ำเงินนะครับ
ที่ได้ทิ้งระเบิด บริเวณชายแดน
ซึ่งมาดูในกล่อง
และขณะเดียวกัน สื่อกัมพูชาเพ็ด
CD ธรรมดานี่
อ้างในเวลาต่อมา
อันนี้ปกเหมือนกัน
ข้อมูลเกี่ยวกับนายทหาร
แต่เพิ่มเติมก็คือโลโก้ Rose Animation ปี 2005
ที่ปราสาทตาเมืองใหญ่ของพ่อเมืองเพชร เขากำลังยืนหยัดอยู่ในสมรภูมิที่แนวหน้า
ทุกอย่างเหมือนกันหม
อันนี้ก็คือการโต้ตอบกันทางด้านข่าวสาร่
ด แต ยกเว้นในกล่องสวมเขาทำผลิตใหม่
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชม เรื่องเล่าเช้านี้ 7:33 นาที แจ้งคืบหน้ารถ
วันเดือนปีที่ผลิต
ระเบิดของกัมพูชา
ก็เช่นเดิมก็คือ 1 มกราคม
ที่ยิงเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อ
2550 เมื่อช่วง
ล่าสุด ก็เข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างในปั๊มขึ้นมาหมดแล้วนะครับทางตชด.
หลังวันขึ้นปีใหม่ วันคล้ายวัน ประสูติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์
ในส่วนทางภาคที่ 2 ระบุว่า 6 โมงครึ่งนะคะภาคที่ 2 และตำรวจตระเวนชายแดนเร่งดำเนินการเข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะก็จะได้เก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิต
วันเด็กแห่งชาติ วันกองทัพไทย เปลี่ยนจากวันที่ 25 มกราคม เป็นวันที่ 18 มกราคม 2550 เป็นต้นมา ไป วันสถาปนายุวกาชาดไทย เปิดตัวรายการ มหานคร รายการสยามเช้า เปิดตัวรายการมหานคร ทางช่องเจ็ดสี รายการสยามเช้านี้ช่อง 5 ปรับปรุงรายการ เรื่องเล่าเช้านี้เป็นเวลา 6:15 น.
นำเสนอว่าไม่ได้มีการโจมตีเป้าหมายพลเรือน
และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ เวลา
โจมตีเฉพาะเป้าหมาย
11 นาฬิกา รายการ 12 ราศี
เมื่อวานนี้ตลอ ทั้งวัน ไม่ได้มีที่ตั้งทางทหารที่ถูกโจมตีเลย
เปลี่ยนเลื่อนออกอากาศเป็นวันอาทิตย์
ไม่มีเลย
เป็นเวลา 12 นาฬิกา
มีเฉพาะในส่วนของพลเรือนทั้งสิ้น
วันอาทิตย์เปิดตัวซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์
โดยที่
ละครธิดาซาตาน
จรวด BM21 ของกัมพูชา ที่ตกใส่ปั๊มน้ำมันปตทที่บ้านผือ
แรงฤทธิ์พิศวาส
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัด
และอื่นๆเราจะมาดูแผ่นนะครับ
โดยเฉพาะใน ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น เกิดไฟลุก
แผ่นแรกแผ่นเหมือนกับ
อยู่ในปั๊มน้ำมันกับในร้านสะดวกซื้อ
DVD นะครับ มีดิส 1 โลโก้
ถูกไฟถูกระเบิด
Rose Animation ปี 2005 WPM Film
ชีวิต 7 คน บาดเจ็บ ราย ภาพที่
Animation International VCD Video
นะครับว่าไฟ ลุกไหม้เต็ม และได้ยินเสียงเป็นระยะระยะ
แล้วก็มีขอบ
และคนในปั๊มเนี่ย
ข้อความบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด ไปขอเพิ่มเติมไปอ่านเอง ซึ่งดูแผ่น สั่งมาจาก Shopee
ที่คลิปถ่ายบนรถที่กำลังออกจากป่า
ในวันที่
เราจะเห็นภาพคนใส่เสื้อชมพู
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
มองบริเวณท้ายกระบะที่ถูกระเบิดลง
แผ่น 2 ซึ่งดูแผ่น นี่
ก่อนจะมีคนเข้าไปช่วย
มีรอย
อุ้มคนที่บาดเจ็บ
ยังไม่มีรอยนะครับ
ขึ้นรถ
พอดูได้อย่างแน่นอน 100% นี่ครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ